สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับในวันศุกร์นะครับผมกลุ่มรัฐวิสาหกิจชุมชน ชื่อกลุ่มว่ารักสุขภาพนะครับของจังหวัดสตูลโดยมีผมนายชนะวรพงศ์นะครับเป็นประธานกลุ่ม วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับหรือนำมารีวิวเรื่องของมันเบอรี่นะครับตอนนี้นะครับมันเบอรี่ในสวนของเรานะครับออกสดใหม่เสมอครับออกสดใหม่เสมอเราจะเก็บวันหนึ่งได้ประมาณกี่กิโลสักครั้งลูก
อ่าตอนนี้ก็ประมาณสี่กิโลครึ่งค่ะ
เอ่อสี่กิโลครึ่งเกือบห้ากิโลนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับฝนตกนะครับมันเบอรี่เราก็จะสุกเร็วเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแปรรูปนะครับ
ค่ะเกือบห้ากิโล
ทางกลุ่มทางประธานกลุ่มนะครับโดยผมได้ไปอบรมเรื่องการแปรรูปที่มหาลัยสงขลานครินทร์มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อสิ่งต่างๆนะครับถ้าเกิดเราปลูกเราดูแลนะครับเราผลิตนะครับเราต้องเอาใจใส่ทุกขั้นตอนเหมือนที่บอกไปแต่วันนี้ก็นะครับก็จะมารีวิวเรื่องอาหารหวานนะครับอาหารหวานหรืออาหารที่เรากินหลังอาหารคาวนะครับผมเราก็เลยนำหม่อนมันเบอรี่นะครับมาแปรรูปมาเป็นแยมนะครับแปรรูปมาเป็นแยมมันเบอรี่นะครับ แปรรูปเป็นแยมมันเบอรี่นะครับกลุ่มของเรานะครับไม่หยุดนิ่งนะครับไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาต่อยอดนะครับพัฒนาต่อยอดในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษรอบบ้านทุกอย่างเราปลูกแบบปลอดสารพิษเราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงจนเราจับมือกับครัวออร์แกนิกผลิตอาหารคลีนเพื่อสุขภาพต้องการให้ทุกท่านนะครับได้รับประทานอาหารที่มีแหล่งวัตถุดิบที่สะอาดปลอดภัยปลอดสารพิษและก็ปลอดสารเคมีนำมาแปรรูปถูกขั้นตอนในรูปแบบของอาหารคลีนนะครับส่วนแยมมันเบอรี่นะครับเราก็จะเอามันเบอรี่ที่เราปลูกเองแบบปลอดสารพิษนะครับมาแปรรูปมาเป็นน้ำนะครับแปรรูปมาเป็นน้ำมันเบอรี่นะครับผมผสมหญ้าหวานนะครับเนื้อมันเบอรี่อย่างน้อยอัตราส่วน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ในส่วนของแยมเราอัดเนื้อแยมทำไมลูก
เต็มที่เลยค่ะเนื้อเน้นๆค่ะไม่มีสิ่งใดเจือปนเลยค่ะ
อ่า อ่าโอเคหลานสาวนะครับเลขานะครับเลขาของกลุ่มรักษาชุมชนนะครับเราคุยกันเสมอว่าข้อมูลทุกอย่างนะครับเราต้องให้ผู้ราคุณอย่างเที่ยงตรงและแม่นยำใช่ไหมลูก
แม่นยำค่ะ
นะเราจะไม่มีการจกตาเราจะไม่มีการสร้างภาพนะครับแต่เราต้องเอาข้อมูลทุกอย่างเป็นความจริงเพราะสิ่งเหล่านี้คือวิทยาศาสตร์สามารถหาเหตุและหาผลได้พิสูจน์ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่อันดับแรกนอกจากเราพิถีพิถันแล้วนะครับเรายังใส่ความจริงใจการเอาใจใส่และใส่ใจไปกับท่านผู้บริโภคทุกท่านด้วยวันนี้นะครับใครที่สั่งแยมเรานะครับเราจะมีโปรโมชั่นแถมให้เลยนะครับมันเบอรี่ผลสดฟรีหนึ่งแพ็คครับ นะครับสั่งแยมนะครับจะแถมนะครับแถม